แล้วสิ่งที่จะทำต่อไปคือ ผมเชื่อว่าทางกองทัพบก และทางรัฐบาลจะสั่งให้ทหารไทยทุกคนที่อยู่เวรแนวชายแดนทำการจับกุมตัวคนที่ลุกล้ำเขตแดนเข้ามา เราใช้คำซอฟต์ๆนะครับ ว่าทำการจับกุมตัว เช่น เราไปลาดตระเวนหรือไปเฝ้าระวังและเห็นทหารเขมรบุกรุกเข้ามาในเขตแดนไทย เราต้องทำการจับกุมตัว จับกุมตัวเพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายไทย ถ้าไปเจอกับลูกแตกมันหิ้วกับลูกแตกมา หรือมันอาจจะใส่เป้มา เราเข้าทำการจับกุมตัว แต่ท่านเชื่อเถอะครับว่าระหว่างทำการจับกุมตัว ยิงกันแน่ และผมคิดว่ารัฐบาลไทยจะต้องดำเนินการสั่งการให้ทำการจับกุมตัวไม่ให้มันลุกล้ำดินแดนเข้ามา ในขณะทำการจับกุมตัวมีการยิงกันแน่ พอยิงกันแน่ สงครามก็จะเริ่มขึ้น คราวนี้มึงชิบหายแน่ไอ้เขมรนะครับ ทหารเขมรชิบหายแน่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เราสูญเสียแล้วเพราะเขมรมันลุกล้ำดินแดนเราเข้ามาแอบมาวางกับลูกแตกในเขตประเทศไทยชัดเจน หนึ่งภาพถ่ายที่คุณถ่ายกันเอง สองเราไปตรวจเก็บกู้เจอ สามรัฐบาลไทยต้องออกมาตรการให้ทำการจับกุมตัวคนที่ลุกล้ำเข้ามาเพื่อเอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษนะครับ ระหว่างทำการจับกุมตัว ผมเชื่อว่ามีการปะทะกันแน่ เพราะนั้นกระสุนปืนใหญ่จรวดต่อสู้อากาศยานอะไรเราเตรียมให้พร้อมนะครับ เพราะจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ย เราได้ดำเนินการแน่ ได้ดำเนินการตามยุทธวิธีของทางทหารแน่